อันเนี้ยโอเคผ่าน มึงจะวางตรงไหนก่อน ไอ้เก็บอะฉันไม่ว่าหรอก มึงดูสภาพห้องด้วย วันวันหาแต่เรื่อง กูจะนอนก็ไม่ได้นอนตอนดึก
อะไร
ดูมันทุกคน ดูเตียงกูอีกแล้วไม่ได้นอนอีกแล้วเนี่ย ทำอะไรอีก
มึงบ่นอะไรอีเจ๊มึงเป็นคนพูดเองไม่ใช่เหรอว่าตุ๊กตามายคราฟเต็มที่นอน ไม่มีที่เก็บ เนี่ยกูก็ไปซื้ออันนี้มาเพื่อที่จะมาใส่แก๊งมายคราฟกูเนี่ย
ก็รู้ว่าเก็บแล้ว <laughs> แล้วไอ้ที่เหลือเนี่ยจะว่าไงดูบนเตียงนี้จะได้นอนตอนไหนฉันจะได้นอนตอนไหนเนี่ยเดี๋ยวมันหมดสวย
ตอนง่วง
โอ้ยไอ้เก็บไปไม่ไม่ว่าหรอกทำไมตอนแบบกลางวงกลางวันเย็นๆแล้วไม่ทำแล้วมาทำตอนที่จะนอนเนี่ย
มันไม่ได้ feel
ดู ดูลือตอนเนี้ย
ก็ตรงนั้นรกแต่ตรงนี้เป็นระเบียบ
โอ้ยแล้วไปซื้อแท่งอะไรมาเนี่ย
เขาเรียกว่า รู
รู้เลยนะ
<laughs> ไม่ใช่เขาเรียกว่าหลอด
หลอด
หลอดใส่ตุ๊กตุน
หลอดเก็บตุ๊กตาเออโอเคฉันว่ามันก็ดีนะดีมากๆเลย แต่ไอไอเดี๋ยวไอไอดีไอดีอ่ะไอเคอันเนี้ยโอเคผ่าน มึงจะวางตรงไหนก่อน ไอเก็บอะฉันไม่ว่าหรอกมึงดูสภาพห้องด้วยมึงจะวางตรงไหน ฮะ มึงดู ทุกคนดู ดูห้อง ไอเก็บอะไม่ว่าเออรู้ว่าอยากให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยโอเค ตรงไหน ฮะ
นี่ไม่ได้คิด
โอ้ย ป๊าดแล้วก็แทงเบลเลอร์เลย
creeper จะระเบิดนะจะเสียงดัง
โอ้ อ่ะดูมันดูอ่ะดูมันดูมันจะหาที่วางดูสภาพเอาตัวรอด
ถ้าถ้าระวังตรงนี้เวลาเราเข้าห้องน้ำสมมติตื่นนอนมา อุ๊ยไม่ได้ชน
เอาเอา เอา เอา
วางตรงนี้
เออมันวางไม่ได้พัดลมก็ต้องอยู่ตรงนี้
วางตรงนี้
ก็แล้วแต่เธอแล้วเธอจะนั่งยังไง
นั่งตรงนู้น
มันจะนั่งได้ยังไงแล้วตรงนี้มันวางของวางอะไรเป้าทำทำงานนะ โอ้ย
วางตรงนี้
เอาถือ แต่อย่างไว้ต้องให้คิดตลอด
มึงวางตรงนี้แล้วกูทำงานตรงไหน
เอ๊
อีเจ๊กูว่ากูเริ่มสงสารเด็กๆแล้วแหละ มึงดูหน้ามันดิ
ช่วยดูด้วย
มามีมามีช่วยหนูด้วยเอ้ยอึดอัดเอาไม่ไหวแล้วเอ้ย
เอาไว้ตรงนี้นี่แหละ ดีสุดแล้ว
แล้วกูทำงานยังไง
ตามยถากรรมเธอด้วยกัน
และอันนี้ใครเก็บ
อะไรนะ
ใครเก็บ ไปเก็บอีเจ
หลอดอะไรเก็บค่ะ
ไม่ มึงเก็บ
ฉันไม่ได้เก็บมันไม่ใช่หน้าที่ฉัน
งานดูโตะมึงหัวขาดนะ กอกแค่นั้นน่ะอะไรติดตีนมึงน่ะ
อะไร เกาสอนน่ะ
เก็บ มันหน้าที่มึงชัดๆ ดีดิ อย่าไปตีลูกกูนะ น้อง อย่าไปถูมันเยอะ
ทำไม
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ต้องถูสิ โอ้ เองลื้อก็ลื้อแล้วไม่ยอมรู้จักเก็บ แล้วก็ไม่ให้จะเก็บ ของตัวเองแท้ๆ ไป อยู่นี่ไงลูก
เออ มึงก็แค่เก็บ มึงจะบ่นอะไรนักหนาวะ